ล่าสุดคุณผู้ชมคะเนชั่นปันน้ำใจต้องขอขอบพระคุณผู้สนับสนุนใจดีนะคะ ที่ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการแบ่งปันนะคะ เราขอขอบพระคุณค่ะ บริษัทยูนิเพรสิเดนต์ประเทศไทยจำกัดนะคะ บริษัทยูนิเพรสิเดนต์ประเทศไทยจำกัด มอบผลิตภัณฑ์ ชาฮิโรชะนะคะนี่คุณผู้ชมคะรสไอซ์ทีเลมอนจำนวน สองพันสี่ร้อย กล่อง ยังมีชายูนิฟทีรสไอซ์ทีเลมอนจำนวน หนึ่งพันสองร้อย ขวดด้วยนะคะ ก็ช่วยเหลือในการบริจาคของน้ำท่วม น้ำผลไม้ยูนิฟด้วยนะคะ ทางทีมงานของทางยูนิเพรสิเดนต์ประเทศไทย ทีมงานของ
ค่ะ
Nation ที วี นะคะ ก็ร่วมด้วยช่วยกันขนลำเลียงเข้ามานะคะเตรียมจะแพ็คและก็ส่งตรงถึงมือผู้ประสบภัยน้ำท่วมค่ะ
อืม ค่ะ
นอกจากนี้นะคะ ขอขอบพระคุณองค์การเภสัชกรรมค่ะ มอบผลิตภัณฑ์ยาตำราหลวงจำนวน ห้าร้อย ชุดด้วยกันนี้นะคะ มีคุณอิทธิพัฒน์ปิลโรจน์เนี่ยรับมอบด้วยนะคะขอบพระคุณทุกการสนับสนุนกับน้ำใจอันยิ่งใหญ่ครั้งนี้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ อ่ะคุณผู้ชมคะจะ